ขอแค่มีใจก็รักกันได้ เปิด 8 คู่รักคนดัง LGBTQ+ จับมือยืนหยัด บอกจุดยืนให้คนทั้งประเทศได้รู้ว่าความรักของพวกเขานั้นไม่ผิด สมรสเท่าเทียมเป็นอะไรที่พวกเขาต้องการให้เกิดขึ้น คนเรารักกันไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็สามารถรักกันได้ครับ คนที่ 8 ปอยตีชดา ทำเอาแฟนคลับฮือฮาไปเมื่อเร็วๆนี้เองครับ เมื่อสาวปอยได้เปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการโอ๊คภัควาทายาทร้านอาหารชื่อดัง สวยหล่อเหมาะสมกันมาก จนหลายคนแซวครับว่าทั้งคู่หน้าคล้ายกัน ส่วนทางด้านฝ่ายชายนั้นก็ไฟเขียวเต็มที่ครับ บอกลูกหลานรักใครก็รักด้วยเช่นกัน น่ารักมากๆครับ คนที่ 7 วูดดี้ มิลินทจินดา แม้ว่าจะจูงมือคนรักอย่างโอ๊คอัครพล เข้าวิวาไปตั้งนานแล้ว แต่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ควงกันไปถ่ายพรีเวดดิ้งแสนเก๋ ย่านไทม์สแควร์สหรัฐอเมริกา เพราะหวังไว้ว่าหากวันหนึ่งพรบชีวิตคู่ผ่านแล้ว พวกเขาจะใช้ภาพพรีเวดดิ้งนี้โพสฉลองนั่นเอง คนที่ 6 ใหม่เจริญปุระผ่านประสบการณ์ความรักมาเยอะแยะมากมายครับ แต่ก็ขอหยุดหัวใจและโลกทั้งใบไว้ที่นิก สาวหล่อผู้เคียงข้างและเดินตามหวานใจไปในทุกหนทุกแห่งครับ ซึ่งนอกจากจะรับหน้าที่ดูแลหัวใจแล้ว ยังเป็นผู้จัดการดูแลคิวงานให้ใหม่อีกด้วยครับ น่ารักมากจริงๆ คนที่ 5 เจี๊ยบละละนา ยอมรับได้แล้วครับว่าตนเองนั้นเป็นสาวหล่อเต็มตัว แต่นั่นก็ไม่ทำให้ความน่ารักของสาวเจี๊ยบลดน้อยลงเลย แต่ที่ทำเอาสาวๆแอบเคืองอยู่ไม่น้อย หลังจากเจี๊ยบได้เปิดตัวแฟนสาวนอกวงการเดียบุษรา ที่ต้องบอกเลยครับว่าสวยระดับนางเอกเลยทีเดียว แถมยังปลูกเรือนหออยู่ด้วยกันอีกด้วย คนที่ 4 รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ก่อนหน้านี้ออกมายอมรับตรงๆครับว่ามีแฟนแล้ว จนเวลาผ่านไปเจ้าตัวก็ตัดสินใจเข้าวิวาห์กับแฟนหนุ่มชาวสวีเดน โจนาสท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก ซึ่งหลังจากนั้นก็มีช่วงที่ทั้งคู่ต้องห่างกันบ้าง แต่นั่นก็ไม่ทำให้ความหวานของทั้งคู่นั้นลดน้อยลงไปเลยครับ อย่างน่ารักเหมือนเดิม คนที่ 3 กัตเบลพีรกร เพิ่งควงแฟนหนุ่มชาวต่างชาติเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วเองครับ ตอนนี้หนุ่มกัสเบลใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนรักอยู่ที่นิวยอร์ก แถมยังขยันอวดภาพหวาน ควงกันไปนู่น ควงกันไปนี่ สาดความรักให้คนโสดได้อิจฉากันเล่นๆครับ คนที่ 2 มิ้นท์ มินทิตา ทำเอาแฟนๆ ถึงกับร้องว้าวเลยทีเดียวครับ สำหรับคู่ของมิ้นท์ มินทิตา และซิลวี่ภาวิดา เพราะแค่เปิดตัวว่าทั้งคู่คบกันก็ go on ปล่อย energy ความหวานฉ่ำจนน้ำตาลอย่างต้องเรียกพี่เลยทีเดียวครับ ซึ่งหลายคนก็ชื่นชมในความรักและการแสดงออกของคู่นี้เป็นอย่างมากครับ คนที่ 1 พลอยเชอร์มานกำลังชุ่มฉ่ำหัวใจกับรักครั้งใหม่ หลังปลูกต้นรักกับสาวรุ่นน้องคอเดียอาทิตยา รักครั้งนี้แฮปปี้มากครับ มีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับหวานใจ แม้จะมีเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคเลยครับ จับมือสวีทหวานน่ารักมุ้งมิ้งสุดๆ